ต่อด้วย EP 2 ครับ หลังจากขึ้นรถกลับมาจีหลง พากันเดินเล่นตลาดเย็นกันต่อเลยครับ หาของกินไปเรื่อยๆครับ มีอาหารหลากหลายมาก ไม่รู้จะกินอะไรกันเลยครับ อาหารมีหลากหลายมากเลยครับ มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยครับ ของทอดราดซอสหม่าล่าครับ เดินตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นโคมไฟเรียงเป็นแถวเลยครับ เดินตรงมามาเจอร้านปลาหมึกหนึ่งร้านครับ จัดไปเลย 1 ตัว ตัวละ 200 เหรียญไต้หวันครับ ระหว่างรอปลาหมึกย่างครับ จะมีหอยผัดซอสอะไรสักอย่าง ผมก็เรียกไม่ถูก หันมาดูปลาหมึกก็สุกพอดี ทาซอสหม่าล่าฉ่ำๆเลยครับ
พ่อค้าเตรียมหั่นปลาหมึกใส่ถ้วย ได้ปลาหมึกมาแล้วเราก็พากันเดินเล่นกันต่อเลยครับ พากันเดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจออาหารหลากหลาย แต่เราก็ไม่คุ้นเคยครับ เดินตรงมาอีกก็จะมาเจอศาลเจ้าครับ แวะถ่ายรูปกันสักพัก ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็พากันเดินออกมา พากันย้อนกลับมาออกจากถนนคนเดิน เดินออกมาจะเจอลานกว้างๆ เป็นจุดชมวิวของจีหลง อีกหนึ่งที่ที่น่าเดินเล่นตอนเย็น เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีคนเดินเล่นเยอะอยู่นะ บรรยากาศดีมากครับ คนพื้นที่หรือว่านักท่องเที่ยวก็จะเดินเล่นตอนเย็นกันเยอะอยู่นะ ใครมาไต้หวันต้องมาเที่ยวให้ได้เลยนะครับ สามารถนั่งรถไฟ MRT จากสถานีไทเป